สวัสดีค่ะครอบครัว NP ทุกๆท่านเลยนะคะ จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ วันเกิดหนูปีนี้ 11 ตุลานะคะแล้วก็ไม่ได้มีงานเหมือนทุกๆปีเนาะแต่ว่า ปีนี้นะคะเราจะมีจัดนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะเป็นแบบ บรรยากาศน่าจะคล้ายๆกับงานวันเกิดของพี่นัตตี้นะคะ เราจะไปจัดที่ บ้านพี่ไก่นะคะ บ้านพี่ไก่แก้วที่อ่างทองนะคะ แล้วก็เบื้องต้นเราจะจัดวันที่ 11 ตุลาเลย ตรงกับวันจันทร์นะคะ แล้วก็เราจะสามารถให้พี่ๆมาดูได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาร่วม birthday หนูด้วย แต่ว่า รอฟังแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะว่าณเวลานั้นจะสามารถให้มาได้ไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เบื้องต้น ก็สามารถมาได้นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า เราจะ น้ำจะท่วมไหมหรือว่าจะจำกัดคนหรือเปล่ายังไงรอฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันเกิดหนู 11 ตุลานี้นะคะ วันจันทร์ ถ้าใครสะดวกมาก็อยากให้มานะคะ มา birthday หนูกันนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมอบรางวัลของขวัญวันเกิดให้กับหนูนะคะ ก็ ฝากพี่ๆแอดมินรวมกับพี่ๆแอดมินครอบครัว NP มันได้เลยนะคะ
โยสวัสดีครับ สวัสดีครอบครัว NP ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกล่าวนะครับ วันที่ 11 ตุลานี้นะครับ เป็นวันเกิดของน้องสาวของโน่นะครับ ปีนี้เราก็ จัดงานไม่ได้เนาะก็เลย ตั้งใจกันว่าเราจะเล่นลิเกกันที่บ้านพี่ไก่นะครับผมแล้วก็จะมีร้องเพลง ก็อยากจะมาเชิญชวนนะครับครอบครัว NP ทุกๆคนนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ไม่สะดวกมาไม่ได้ ก็อย่าลืมฝากกำลังใจนะครับ ของขวัญมาให้กับน้องสาวของโน่นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราจะมีการไลฟ์สดด้วยนะไลฟ์สดใครมาไม่ได้ก็อย่าลืมดูไลฟ์สดนะครับ ผมขอบคุณครับแล้วก็เจอกันวันที่ 11 ตุลานะครับผม